ครับพี่น้อง บ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาตามเลขยายคือเก่าครับพี่น้อง ยายที่โชคดีงวดที่แล้วครับ ได้ 47,000 ลาวขอไปสุดวังหนึ่ง เพิ่นว่ามันออกลาวไปแล้วพี่น้อง อันนี้ 081 ว่านั่น มันออกลาว พอมื้อนี้เพิ่นเลยมาขอใหม่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นสิขอเป็นเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ครับพี่น้อง เฮากะมาเอาด้วยกันกับยายคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพระใหญ่แล้ววะ ก็คือเก่าล่ะ ลาวไปวัดแล้ว ลาวโทรบอกผม ตัวใดมื้อนั้นออกลาวไปแล้วล่ะหำ ลาวว่า เพิ่นหมานบ่หลายดอก เพิ่นได้ 9,500 ของลาวเนาะ ครับพี่น้องเฮา เอา ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่ายายเพิ่นผู้โชคดีเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้
มา มา มาตาเสือ
เอา เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง เอามาลุ้นด้วยกัน
เจ้าแหมเติมทีละ
เบิ่งแล้วน่าสิเป็น 8 ครับพี่น้อง 8 โผล่มาแล้ว น่าจะเป็น 8 แน่นอน เฮาก็มาเอาเลขยายผู้โชคดีนำกันครับพี่น้อง ยายอายุ 72 ปีครับพี่น้องเนาะ
แล้วก็จะรู้ไหมล่ะ
72 ปี มื้อนี้วันพระ เพิ่นเลยขอใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขอรอบก่อนนั่นออกลาวไปแล้วพี่น้องเนาะ ออกเลขลาวไปแล้ว ลาวก็โชคดีอยู่นิดหน่อยแล้ววะ มื้อนี้ลาวก็โทรตามผมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ให้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เอา เฮาก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ธูปกำลังไหม้ลงเนาะ ตัวแรก 8 ชัดเจนแล้วครับพี่น้อง 8 ชัดเจนแล้ว ลุ้นตัวต่อไปว่าสิเป็นหยัง ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้ 8 ก็ชัดเจนดีเลยพี่น้อง ชัดเจนดีแล้ว เฮาก็มาลุ้นตัวต่อไปเนาะว่าสิเป็นหยัง ยายอายุ 72 ปีครับพี่น้องเนาะ ลาวไปวัดเรียบร้อยแล้วละ
เรียบร้อยแล้วครับ เขาโล่งแล้ว
ไปวัดคือเก่าแล้ว
ไปแล้วนะ
เฮาก็มาลุ้นตัวที่สองเป็นหยังเนาะพี่น้องเฮา แต่ว่าถืกเลข 8 เนี่ยถืกเลขดังแล้วครับพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ละตีเพิ่นก็ 8 คือกัน ซื้ออะไรก็ได้ติด 8 เลย เอา อยู่นี่ก็ 8 โผล่มาอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นอั้นไปหมดแล้วบ่เนาะ 8 นี่ ลอตเตอรี่ก็สิหาบ่พ้อดอก เบิ่งแล้ว
บ่ได้ไปซื้อ เอาไปเบิดแล้ว
เขาไปหมดแล้ว แปด เอา เฮาก็ลุ้นโตต่อไปครับพี่น้องเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดละ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณครับพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางของบ่าวสิงคานเนาะ ตัวที่สองนี่สิเป็นหยังพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันเรื่อยๆ กำลังออกมาหน่อยเดียว อ่ะ เราว่าโชคดีน้อยๆ เราว่าเลขลาว
ได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย ตั้ง 9,000 ตั้ง 9,500 เราว่าบ่หลาย ป้า ใจแฮงเนาะ แต่ว่างวดก่อนเราก็ได้ตั้ง 47,000 เนาะ เนาะ เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง
เล่นสล็อต
เล่นสล็อต
แตกไป 95,000
โผล่ออกมาน่าสิเป็นหกพี่น้องเนาะ
เล่นสล็อต
เออ เป็นหกละ งอไปนี่น่าสิเป็นหก อ่ะ ลุ้นต่อไป
ได้เงินเลข 9,000
สิแม่นหกบ่พี่น้องเฮา
9,400 อะ 900,000 เอ้ย 94,000 อะ แสนพอดี
สิแม่นหกบ่เนาะนี่เนาะ ตามสายตาก็น่าสิหกละพี่น้องเฮา
อายุ 70 เล่นสล็อต
อ่ะ เบิ่งได้กันเรื่อยๆ ตามสายตาของผมครับพี่น้อง น่าสิเป็นหกเนาะ น่าจะเป็นหก คันแบบนี้ก็หกแน่นอนล่ะพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นครับพี่น้องว่าจะแม่นหกคือผมว่าบ่ เบิ่งนำกันเรื่อยๆ เนาะ กับบ่าวสิงคาน มื้อนี้ก็มาตามเลขยายเพิ่น งวดก่อนนั่นเพิ่นก็ได้ 47,000 แต่ว่าบางหนึ่งอันไอ้ 081 อัน แล้วก็ได้อยู่สองตัวเนาะ เป็นเลขลาวแล้ววะพี่น้องเฮา เป็นเลขลาว เราได้บ่หลายแล้ววะ 9,500 เว้าแล้วเพิ่นหัวเราะครับพี่น้องเนาะ ได้บ่หลายแล้ววะ โอ้ ยอมรับเลย มาตรฐานแฮง เอ้า เฮาก็มาเอาด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณได้พี่น้อง ด้วยความเหมาะสมเนาะ เพราะว่ายายเพิ่นโทรตาม ว่ามาเฮ็ดคลิป ผมก็เลยมาเฮ็ดครับพี่น้องเนาะ ว่าผมบอกคนไว้เนาะว่าเวลาขอเลขขอเบอร์แล้วก็โชคขอลาภโทรหาแหน่เด้อ พอได้คลิปว่าซั่น ลาวก็โทรครับพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเบิ่งหรือ FC บ่าวสิงคานเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณครับพี่น้อง แล้วก็งวดก่อนนั้นลาวก็เข้าอยู่พี่น้อง แล้วก็มาเว้นงวดหนึ่ง แล้วมาเข้าอีกงวดบางหนึ่งนี่ แล้วลาวขอวันพระต่อเลขออกกัน ออกลาวไปแล้วลาววะ ออกเลขลาวไปแล้ว เอ้า ก็บ่ว่ากันเนาะ ก็เบิ่งในกันนี่ละ เอาเลขยายต่อไปอีกครับพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ลาวขอ ลาวว่าขอรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง เป็นเลขรัฐบาลไทยลาววะ เฮาก็มาเอาในกันกับยายเนาะ ผู้โชคดีอายุ 72 ปีได้พี่น้อง เฒ่าเติบ ลาวมักสิไปวัดจำศีลวันพระเนาะ วันพระลาวสิมักไปวัดจำศีลครับพี่น้อง เช้านี้ก็ลาวก็โทรหาเนาะ ว่าเลขมื้อนั้นออกไปแล้ว ลาวว่าออกลาวไปแล้ว เลยขอใหม่ลาวว่า ขอรัฐบาลไทยลาวว่า เอ้า ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเอาในลาวครับพี่น้อง ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเฮา ถ้าว่าโชคดีโชคหมาน เมตตาและสงสาร อาจสิมีเงินมีทองก็ว่าได้ครับพี่น้อง ถืกใจจึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่ถืกใจก็ผ่านไปเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณของเฮา ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ตอนนี้ก็ 86 ชัดเจนดีแล้วพี่น้องเนาะ 86 ชัดเจนดี เฮาก็รอลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้องว่าสิเป็นหยังเนาะ 86 ชัดเจนแล้วพี่น้อง ว่างวดนี้ ว่าลาวเนาะ ได้ไป 9,500 แล้ววะ โอ้ ลาวนำไปจักบาทเนาะ ได้ 9,500 บ่ได้ถามเนาะ มาฮอดลาวก็เผาไปจังหันคือเก่า เราเตรียมพร้อมสิไปจังหัน เราจึงบอกเนาะ มาบ่ทันเลย มื้อเช้าก็ยังไปผูกงัวอยู่ เอ้ย เป็นเลขหยังเนาะพี่น้อง ตัวที่สามโผล่ออกมาแล้วพี่น้อง เป็น 9 หรือเป็น 0 เนาะ อ่ะ เบิ่งในกันเลยๆ พี่น้อง 9 หรือ 0 ตามความคิดของผมน่าจะเป็น 0 พี่น้องเนาะ เลขแบบนี้เนาะ น่าจะเป็น 0 เพราะว่าตามเคยไปขอเนาะ ไปเบิ่งหม่องอื่นน่าจะเป็น 0 0 หรือ 9 พี่น้องเฮา 9 หรือ 0 เนาะ เลขสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง ตามสายตาบ่าวเชียงคานก็ว่า 0 แหละพี่น้องเนาะ หรือพี่น้องเฮาเห็นตัวใด ตามผมว่าก็ 0 ครับพี่น้องเฮา หรือเป็น 9 อ่ะ เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ให้ไหม้หมดก่อนเนาะ ค่อยว่ากัน ค่อยมาลุ้นตัวที่สามนำกันให้ชัดเจน 86 แต่ว่าเลข 8 น่ะถืกเลขดังก็ละพี่น้อง ของอาจารย์ละตีเนาะ เลข 8 เนี่ย ซื้ออะไรก็ได้ติด 8 อาจารย์ละตีว่า ตอนนี้ก็ 8 มาก่อนหมู่เลย อยู่นี่ก็เด่น 86 860 บ่พี่น้อง ใน 860 ละ ตามว่านี่ เอา กำลังไหม้ลงดำๆ น้อยๆ เหลือน้อยเดียวพี่น้อง เหลือน้อยเดียว เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ก็หาเฮ็ดคลิป หาโชคหาลาภให้พี่ให้น้องเนาะ หาว่าหมาน คันถืกใจยังเอาเด้อพี่น้อง บ่ถืกใจก็ผ่านเนาะ บางเทื่อมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเฮา คันมันปังทุกรอบก็ดีอยู่ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้อง โอ้ย ศูนย์อีหลีพี่น้อง เอา 860 ครับพี่น้องเนาะ เออ 860 อีหลีพี่น้อง ชัดแจ๋วล่ะ 860 เด้อพี่น้อง 860 เลขยายอายุ 72 ปี โชคดีงวดก่อนได้ 47,000 แล้วก็มาไอ้เลข 081 เพิ่นนั่น เพิ่นเข้าเลขลาวเพิ่นว่า เพิ่นได้ 9,000 กว่าเนาะ นี่เพิ่นก็ขอใหม่ มื้อนี้เพิ่นก็ขอเป็นรัฐบาลไทยเฮาเพิ่นว่า ให้ออกวันที่ 1 กุมภาเนาะ ขอมื้อนี้เพิ่นก็ให้ออกวันที่ 1 กุมภาพันธ์เพิ่นว่าครับพี่น้องเฮา ก็เอาในกันกับยายอายุ 72 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ